พี่คอยนวลอยู่ในสวนลำไยคอยซะจนกลุ้มใจป่านนี้ทำไม นวลใหญ่ไม่มา ไม่เคยผิดนัดนวลไม่เคยพลาดเวลา นัดไว้ไม่มาพี่หรืออุตส่าห์มาปูผ้ารอ พี่คอยนวลอยู่ในสวนตั้งนานคอยซะจนคอนหวานไม่เคยคอยนานอย่างนี้เลยน้อง พูดเองใช่ไหมเก็บลำไยให้พี่รอ มดแดงกัดคอมารอคนสวยช่วยเก็บลำไย ลำไยดีของพี่นี้พันกะโหลกใครได้กินมันมีโชคลำไยกะโหลกมันลูกใหญ่ นี่ไงลูก อันนี้กระหม่อมครับ ลุยสวนยกนิ้วให้ กินไป เก็บไป สนุกจะตายนวลเอ้ยพี่คอยนวลอยู่ในสวนลำไยเก็บคนเดียวไม่ไหว ปีนี้ลำไยลูกดกจังเลย อย่าว่าเสาสีโปรดเห็นใจพี่สามเชยนัดไว้ที่เคยไม่น่าลืมเลย ในสวน ลำไย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับแม่ลำดวนคนสวยคนเดิมนะจ๊ะ ก็ฝากช่อง ยูทูบ ของแม่ด้วยนะจ๊ะ แม่ลำดวนอ่างทองนะครับ
จ้ะ
เข้าไปกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ